สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
นายสัญญากรุงแก้วผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชได้มีหนังสือแจ้งมติกกต.ไปยังนายสุเทพบุญยเกียรติผู้ร้องคัดค้านการเลือกตั้งสสเขตแปดระบุว่ากกต.มีมติให้ยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาเพื่อสั่งให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งหรือเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของนางมุกดาวรรณ เลื่องสีนิลสสนครศรีธรรมราชเขตแปดพรรคภูมิใจไทยผู้ถูกร้องที่หนึ่งและสั่งให้มีการเลือกตั้งสสนครศรีธรรมราชเขตเลือกตั้งที่แปดแทนนางมุกดาวรรณและให้นางมุกดาวรรณผู้ถูกร้องที่หนึ่งรับผิดในค่าใช้จ่ายสำหรับการเลือกตั้งครั้งที่เป็นเหตุ ทั้งนี้มีการรายงานว่าประเด็นที่ทำให้นางมุกดาวรรณถูกมติใบแดงเป็นกรณีถูกร้องคัดค้านเรื่องการแจกเงินให้ไปลงคะแนนให้ตัวเองหัวละห้าร้อยบาทรวมเป็นเงิน สองหมื่นห้าพัน บาทและเรื่องการแจกเงินให้ไปฟังการปราศัยขั้นตอนหลังจากนี้กกต.จะส่งคำร้องไปยังศาลฎีกาเพื่อให้มีคำพิพากษาซึ่งเมื่อศาลฎีกาสั่งรับคำร้องไว้พิจารณานางมุกดาวรรณจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สสจนกว่าจะมีคำพิพากษา